สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณที่ทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนจะมาทำนายดวงในเรื่องของการเงินของท่านครับว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการเงินของท่านที่เกิดในราศีกรกฎตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบไพ่มาหนึ่งใบนะครับว่าท่านที่เกิดในราศีกรกฎเป็นอย่างไร ได้ไพ่หมูยิ้มใบนี้นะครับเป็นไพ่แบบหมูเป็นภาพหมูครับแล้วเป็นภาพหมูที่โอบกองไข่มุกอยู่นะครับผมตีความจากภาพใบนี้นะครับผมตีความว่าการเงินตลอดทั้งเดือนนี้ถือว่ามีรอยยิ้มมีความสุขสบายดีอาจจะมีดวงครับในเรื่องของการเก็บสะสมเงินได้มากขึ้นหรือสภาพการเงินที่รู้สึกว่าหลายๆเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านๆมาหรือหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยการเงินรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงนะผมบอกเลยว่าข่าวดีในปีนี้จะเกิดขึ้นครับการเงินในเดือนมกราคมนี้จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นจะมีการเก็บเงินอยู่และอาจจะมีเกณฑ์ครับในเรื่องของการลงทุนการซื้อทรัพย์สินการซื้อมรดกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับที่นำพาให้มีข่าวดีเกิดขึ้นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมแนะนำนะคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ ต้นปีนี้มกราคมนี้ควรขอพรต่อพระพิฆเนศนะครับลองหานมกล่องหรือขนมแล้วก็นมกล่องหนึ่งอย่างครับหนึ่งกล่องแล้วก็ลองหาขนมหวานครับไปสักการะขอพรท่านครับจะนำพาให้มีโชคลาภที่ดีเกิดขึ้นนะครับหากต้องการทราบเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621แล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ